สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผมใน อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ณหมายนิปปอนจำกัดมหาชนนะครับผม วันนี้ลงหลิวไปสองระยะครับผมระยะห้าสี่ กับหกสามนะครับผมกับไม้ตายตะกั่ววิ่งครับผมวันนี้ เพิ่งลงเหยื่อไปครับผม เพิ่งลงอุปกรณ์ไปนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูครับอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะครับ โอ้โหจะได้ตกนะครับชิงหลิวไม่ธรรมดานะครับผม ถ้าไม่พร้อมก็ยุ่งยากนะครับผมดักกุ้งไว้สี่หลังนะครับก็มา นิปปอนจำกัดมหาชน วันนี้เข้าสู่ อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับกับหมายนิปปอนไม่ได้มานานครับผมฝั่งนู้นก็มีหน้าดินครับฝั่งหัวก็มี ชุดหน้าดินเหมือนกันนะครับผมน่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนครับ เราลงอุปกรณ์ไปเรียบร้อยครับผม พร้อมตกแล้วครับผมระยะห้าสี่กับหกสามครับไม้ตายตะกั่ววิ่งครับผมเดี๋ยวคอยมาติดตามรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับผม กับไม้ตายตะกั่ววิ่งสองระยะสองคันนะครับผมเดี๋ยวมาคอยดูครับผม โอ้ ปลานิลน้อย ตกมาสักพักก็สองสามชั่วโมงครับเงียบๆครับปลาเล็กกวนครับจากตกไส้เดือนมาก็มาตกกุ้งครับผมโอ้ดูคลื่นนะครับผม หมายนิปปอนครับผมปลามีครับปลาปลาเล็กปลาใหญ่ครับ แต่มันยังไม่กินเลยครับผมปลาตัวไซส์สวยๆครับ มีแต่ปลาเล็กนะครับกินบ้างครับปลานิลเล็กสองนิ้วครับผม เดี๋ยวมาคอยดู ช่วงบ่ายๆครับเป็นไงครับผมวันนี้กลับบ่ายสามโมงนะครับผมวันนี้ ตกสองระยะวันนี้ระยะสี่ห้ากับห้าสี่ครับไม้ตายตะกั่ววิ่ง พอเปลี่ยนมาใช้กุ้งนะครับ จากไส้เดือนครับเงียบๆไปครับผมก็ยังมีตัวเล็กเหมือนเดิมครับลองมาลุ้นกันต่อครับเวลาเที่ยงแล้วครับผมฝนลมกำลังมืดมาครับผมน่าจะผ่านไปครับผมปลาไซส์สวยๆก็ยังไม่ได้ครับได้แต่ตะเพียนครับไซส์สวยอยู่ครับได้ไม่กี่ตัวครับนอกนั้นเป็นปลานิลเล็กครับผมเดี๋ยวสุดท้ายก็ปล่อยไปอยู่ดีครับผม เดี๋ยวลองตกดูอีกสักพักครับผมถ้าไม่ไหวแล้วก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับวันนี้มีธุระครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติ Fishing อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หน้าหมายนิปปอนครับผมไม่ได้มานานครับผม เดี๋ยวไปคอยติดตามชมอีกทีครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ปลากำลังจอดกำลังตอดกำลังเล่นอยู่ครับผม เก็บขาตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับผมหมายนิปปอนครับผม ฝนก็กำลังจะมาลมก็กำลังจะมาครับ ปลาก็ให้กินครับ ไซส์สวยๆหายไปไหนหมดไม่รู้ครับผม ไม่รู้จะได้ปลานิลสวยๆสักตัวไหมครับ ต้องคอยลุ้นกันอีกสักแป๊บครับเพิ่งเที่ยงเองครับวันนี้ ยังไม่เห็นไซส์ครับผมจริงผมคิดว่าหลังเที่ยงน่าจะมีตัวนะครับปลานิลนะครับ ช่วงเช้าปลาเล็กกวนครับ สายมาเงียบยาวเลยครับจนถึงเที่ยงครับผม บรรยากาศน่าตกอยู่ครับหน้ากว้างอยู่นะครับผมแต่ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับปลาเล็กกวนครับ